กูไปเกิดรถได้ครับ
ไป ไอ้เฉย
ตั้งเกิดไว้ตรง หลัง
นี่ถอย กูตาย
ไอสัตว์อยู่ในรูไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยโดนแมลง ฝั่ง
มีเรื่องแล้วอะไรอ่ะ
กูมีแผน ขึ้น เอ ที วี ป่ะ
ไปลงพื้นแล้วเลย
กู เกิดมาแล้ว รอรับเนี่ยกูอยู่ใกล้มึง มีคนซ้อนเนี่ย
โอเค
Neutralize the enemy and take over all sectors. Allied troops launching an assault on objective Alpha.
มึงตายเหรอ
เต็มดอกเลยเต็มหัวกูเลย
เอ้ยกูยังไม่ตายเหี้ยกูกูไม่ได้วะโอ้อ๋อกูอ่านเอามึงเกิดแล้ว
กูยังไม่เกิด เอาเออกูกดอันนั้นไป
อุ้ย
อ่าสองลูกเอเอเอาไปแดก
เอ้ย
แสบนะแสบนะโอ้ไฟไฟไหม้แล้วมันหนีว่ะ
เอเอ
หนีไปซ่อมในบ้าน ตัวรถพิเศษนะแล้ว
ไปเดี๋ยวรถพิเศษ
มาจากอากาศ
วันดับหนึ่งแล้วกูเห็นเลย
ฮะ
วันดับหนึ่งแล้วมึงเห็นเลย
อันดับอันดับหนึ่งละหมื่น
เอมันเข้าไซต์อะ
เห็นยาก
กูตายวะ
เจ้ากูยิงไม่โดน
เนี่ยไม่ตาย
มีตัวยิงฟรีเว้ย
ไปเคลียร์บน สะพานลอยก่อนดีกว่า
ไอ้สัส <coughs> ยิงไปเถอะมันก็แพ้อยู่ดี
Attack! Keep them out!
โอ้ กูไม่เล่นละปืนนิ่งๆไอสัตว์ กูไปใส่กระสุนดีกว่า
โอ้ยเชี่ยแม่งอยู่ในหญ้าไอสัตว์ มองไม่เห็น
โอ้ยชอบเลยดิงี้
หืม
ไม่ใช่ละจ้ะหยอกเล่นครับหยอกเล่น
อะไรทำเนี่ย โอ้หมอมึงใจร้ายจัด เอ้ยรถ
ไป
ชิบหายแล้วรถพัง เกิดตรงไหนบ้างวันเนี่ย
เอ้ยโอ้โหเจนิก้า รอพี่ก่อนน้อง
ไปด้วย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 
อ๋อ
อุ้ย ขอขอยาหน่อย โอเค ไปด้วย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 
Allied troops engaging at objective Bravo one.
นะครับ
หน้ามึงมี
กูไม่มีที่ตั้งว่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
กูไม่มี
ว้าย
เล่นตรงนี้ก่อนเล่นฝั่งนี้เล่นฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้เอามันไม่อยู่โอเค โอ้ข้างบนยิงเลย แหมน
ไอ้สัตว์
แมน
จะไปเชื่ออะไรวะเนี่ย
By the bullet. It'll be fine.
หลังว่ะ
ตายละ ดึงมาเยอะอยู่แต่ว่า น่าจะได้อยู่มั้งบีหนึ่ง
เออ
หลายตัวอยู่นะดึงมา
ไงเชื่อ
คุมจริงได้ปะสวย
โอ้เพียบเลยเยอะ
โอ้เยอะจัดเลยวะ
ตายห้าตายห้า
ตายตายสองตายสองเหลืออีกตัวนึง
ตายเหี้ย
เหี้ยหมดเอ้ยมีตัวมีตัวมา
ไป
ครบครบกูครบกู
โอเคโอเค
ได้ ตายเยอะสัตว์
อยู่ในตรงเนี้ยสวย
โอ้ติดระเบิดใส่รถเพื่อนไปแล้ว
ปีชีพ
We still have plenty of troops. Keep
โอ้ยเชี่ยใครใครยิงอะ
Neutralize objective Bravo two. Allied troops launching an assault on objective Bravo one.
ฝั่งบนนี้ยิงนะ หลังมาหลังมา
โดนอะไรวะอ๋อ
Objective Bravo one clear.
โห
โอ้เยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยมันมันลากมาหมดละอุ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบตายตั้งเกิดแล้ว
เจนิก้าข้างหลังมึงอะ
Artillery barrage ready.
Objective Bravo two is under attack. The truth behind Havoc's actions lie behind these
เรียบร้อย
เอ้า
walls. Bring them to light.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็ไม่ตายด้วยนะ
อยาก เจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุ๋น
ลาดช็อต
They've nowhere else to run. Final push.
พวกพี่เองน้องๆเอ๊ะไอตัวที่สิบเก้าออกไปดิงาน
ตัวที่สิบเก้าคืออะไรวะ
เชื่อไอตีเราอีกคนนึงไง
อ๋อโอ้ยเหี้ยรถมันยังแวะมากูได้สภาพ
หน้ามึงมีผม
ได้แล้ว
เติมไปมีอีกมีอีกมีอีก
ไปด้วยไม่เคยบุกฝั่งนี้เลยว่ะ
เออกูไม่เคยนี่ครั้งแรกเออซ้ายมีวะหมอชุบอยู่หมออยู่ใกล้ๆโอเค
หลังหลังนี้หลังหลังนี้หลังนี้
เฮ้ย
นี่ยิงวัดมันได้ได้ละเฮียเกิดเกิดที่เพื่อน ไม่ทัน
Capture the last sector. We're going to win this.
ไปฆ่าข้างบนก่อน
Allied troops launching an assault on objective Charlie two.
กูไปเกิดรถได้แป๊บนึง
ไปไอ้เฉย
ตั้งเกิดไว้ตรงหลังที่
เท่ไหมวิวกูเท่ไหมเมื่อกี้
เล่นอะไร อาร์ โอ วี
หักอ๋อขอบคุณมาก
อ่าจบเลย
โคตรเท่เลยเจ้าค่ะ
กูเจอโชว์หักคอไอ้ เท่งไปแล้วเมื่อกี้
Allied troops launching an assault on objective Charlie one.
ว่า เอ้ยอยากทำบ้างอ่ะกูต้องหาคนได้ได้ได้ skill ใหม่มา เอาแมวข่วน
ไปหัก หักคอไอ้ทิ้งกันหน่อย
เออ อุ้ย
เฮ้ยขอนิ่งๆมาพี่มาเกิดช่วยพี่มาช่วยแล้วน้องๆตาย
เอ้ย สวยครับ
ตาย
จะมามามาแล้วเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
ตาย
สวย กูตาย
ไอสัตว์อยู่ในรูไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
เกิดเมื่อกี้ โอ้เต็มเลย
จริง
They've nowhere else to run. Final push. Victory in sight. They can't hold much longer.
ระเบิดมา
โห
Capture the last sector. We're going to win this.
ข้างบนสองคน
แบบ กำลังขึ้นไปช่วย
ตายตายหมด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 
จริงเหรอ
โอ้ศพกล้วยกำลังขึ้นบันไดไปหามึง
Objective Charlie two is under attack.
ลบเจ็ดห้า
This is their last line of defense.
โอ้ยโดนแมลง อ่าแม่งอยู่หน้าประตูนี่
Victory in sight. They can't hold much longer.
ฝั่งนี้มา
ได้ตีหนึ่งได้ตีหนึ่งเถียงไว้นะ
โอเคโอเคกำลังกำลังกันอยู่
Objective Charlie two is under attack.
ตายหมดตายหมด
ไอ้ยา
โอ้ย
อยู่ไหนแล้วมึง
อยู่ข้างหน้าเนี่ยหลุดมา
ตาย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 
มีมีอีกตัวนะไอ้อ้วนหลุดไปขวามือ
แปดไปอยู่
เนี่ยไม่ได้วะ
ตายตายไอ้อ้วนตายละ
They've nowhere else to run. Final push. The enemy is attacking Objective Charlie two.
ผมไม่น่าชุบเลยสโมองหมดพอดี
โอ้ยเชี่ยแม่งเข้ามาแล้วไอ้สัตว์เออ
The enemy has taken objective Charlie one. Objective Charlie two is under attack.
เข้าด้านบนดีกว่า
โอ้ มีตรงนี้นะ หรือดูผิดวะ อ๋อน่าจะดูผิด ใครยิงหลังกูอ่ะอ๋อนี่นอนเปรตอยู่
พี่ยาข้างบนเยอะจังวะ
They can't hold much longer. Fifty percent Allied troop force left.
ครับ
Pick up the pace.
สองล้านเลยเหรอพี่
Strategic beacon deployed.
มาช่วยแล้วทีหนึ่ง
เยอะเยอะเยอะ
Victory in sight. They can't hold much longer.
ข้างหน้ากูเยอะจัดเลย โอ้ยเหี้ยเกือบตาย ที่หายแล้วโล่งโจ้งตรงกู
ฟัง ฟังมีคนมาแล้ว
ลงได้ยังวะเนี่ย
เออถ้าเบ็ดกูว่ามาชุบ
อียา
ด้วย
Objective Charlie two is under attack.
สวยสวย
มันไปทีสองกันเยอะ
All enemy forces neutralized.
เรียบร้อย
Nice work.
ไอ้สวย